นี่นะครับ กุ๊กมือใหม่หัดทำ ดูซิว่า จะอร่อยหรือไม่ จะทำอะไรนะพ่อครัว
ข้าวผัด ข้าวผัด
โอ้ สองฟองพอมั้ง
เฮ้ย
สามฟองเยอะไป ทำอะไรต่อ เอาจะทำกับข้าวมาเล่นอะไรอีกเนี่ย เจ้าสาวโทรมาเหรอ
เฮ้ย
เจ้าสาวแน่เลยเนี่ย เอ้า ร้อนแล้ว กระทะร้อนแล้วเนี่ย
ดูหน่อย ร้อนยัง
เอ้า มาออกคลิปจะบอกให้พ่อดูให้ไง
ก็พ่อดูให้หน่อย
ร้อนแล้ว ควันกรุ๊บแล้ว ก็น้ำมันมีแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ เยอะไป
คนนิดๆ หน่อย โอเค คนเท่านี้ก็พอแล้ว ชิ มากันทั้งคู่ ชิ น้ำตาลเยี่ยม
สูตรใหม่นะครับ ทำข้าวผัด
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วมั้ง พอแล้ว
ไม่รู้จะทำอะไรบ้างพ่อครัว ไข่สวยทีเดียวครับ ทำไข่เจียวนี่สวยนะครับ สวยมาก
นี่ก็
นี่สูตรใหม่นะครับ ข้าวผัดสูตรใหม่ ว้าว ทำกินง่ายๆ บายศูนย์ตัง
ข้าวเหนียวอีกด้วย ใส่น้ำปลาเพิ่มเพื่อความสุดยอด โย่
โอ้ มากไปเปล่า โอ้ย เค็ม
จะร้อนมากเกินไป
ก็หรี่ไฟอ่อนๆ ด้วย โอ้ย เริ่มมีกลิ่นแล้ว
กลิ่นหอมโชกโชน ต้องให้ข้าวนั้นต้องชุบกับไข่ให้มากกว่านี้
ทำไมไม่คนข้าวให้มันแตกเลยนะ ตีข้าวให้มันแตกนั่นไหมล่ะ
ฮะ ต้องให้ข้าวนั้นมันลุกโชนมากกว่านี้
สิเฮ็ดเล่นนี่เฮ็ดกินเดียวน่ะ
กิน
เอา หิว กินเฮ็ดดี
ๆ มีผงชูรสเลยแล้วบ้าง คือต้องให้ข้าวนะมันไหม้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ย
นี่มันไหม้ทำไม ไม่ไหม้มันก็อร่อยนะ
ยิ่งอร่อยสิ อร่อยยิ่ง
แต่สูตรนี้มาจากไหนเนี่ยๆ
มั่ว
อ้าว อีกแล้ว สูตรมั่วอีกแล้ว
มั่วแต่ว่าก็สามารถอร่อยได้ แบบไม่ต้องพูด เตรียมพร้อม ได้ค่ะ นั่นมันติดกัน โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ไม่มี กลิ่นหอม ขอลองดมดิ กลิ่นหอมอันโชกโชน อร่อยใช้ได้ แบบ
กินหมดไหมเนี่ย คนเดียวนี่กินหมดไหมเนี่ย
น่าจะไม่หมด
ว้าย นั่นข้าวไข่เหลืออยู่ คือบ่ตักเอาโลด นั่นน่ะ โอ้ หมอนี่
มันตักบ่เบิดวะ มันติดกันอยู่หั่นละ เดี๋ยวมันจะมาเลย เดี๋ยวมันก็แห้งอยู่แหละ
เอาเลยบ่
แค่นี้ ถ่ายยัง
นี่เลยครับ ฝีมือ
หอมหวานอร่อย เนี่ยสิ
เป็นไง ดูหน้าคนทำนะครับ ตอบไม่ถูกเลย
ก็ตอบได้คำเดียว รสชาติอย่างหมา ไอ้ที่นั่นอร่อยแหละ
ข้าวผัด
ว้าว มา
อร่อยไหมครับ
อร่อย อร่อย